สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับทีเด็ดเซียนหมีขยี้บอลประจำวันพุธที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับค่ำคืนนี้ก็มีฟุตบอลที่น่าสนใจมานำเสนอกันเช่นเคยครับก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาสาระนะฮะก็ขอประชาสัมพันธ์กันก่อนครับว่าเพื่อนๆท่านใดเนี่ยที่ชื่นชอบกลุ่มของเราครับก็สามารถเข้ามาร่วมกันได้ครับกับ แอท เซียนหมีเก้าแปดนะครับหรือว่าตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยครับมีของดีมานำเสนอกันแบบเพียบๆครับรวมไปถึงกิจกรรมทายผลฟุตบอลนะครับทายคู่หลักของเราครับทีมไหนยิงก่อนทีมไหนชนะจบด้วยสกอร์เท่าไหร่นะครับให้ทายลงในช่องคอมเมนต์นะฮะค่ำคืนนี้ก็เป็นคู่ระหว่างโครินเทียนกับทางด้านของครูเซโร่นั่นเองนะครับใครที่ทายถูกนะครับลุ้นรับไปเลยครับสำหรับเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ประจำฤดูกาลใหม่นี้นะครับใครที่สนใจก็คลิกกันเข้ามาได้เลยนะครับไปเริ่มกันที่ค่ำคืนนี้นะครับคู่แรกเป็นการเจอกันระหว่างโครินเทียนส์กับทางด้านของครูเซโร่นะครับ ผลงานล่าสุดของโครินเทียนนะครับเอาชนะวิตอเรียมาสองประตูต่อหนึ่งนะครับเป็นการชนะนัดที่สามในรอบสี่เกมหลังครับผ่านสามสิบสามนัดเก็บมาสี่สิบเอ็ดคะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับสิบเอ็ดของตารางซีรีเอบราซิลนะครับ ขณะที่ครูเซโร่ครับเกมล่าสุดเอาชนะคริซิอุมามาสองประตูต่อหนึ่งนะครับเป็นการเก็บชัยชนะนัดที่สองในรอบสามเกมหลังนะครับสามสิบสามนัดสี่สิบเจ็ดคะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับเจ็ดของตารางซีรีเอบราซิลนั่นเองนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมครับเริ่มกันที่เจ้าถิ่นนะฮะ โครินเทียนส์ของนายใหญ่รามอนดีอาร์สนะครับวันนี้ก็ขาดผู้เล่นหลายคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชาชาเอ็กตอร์เอนันเดสไรอันกุสตาโวไมคอนดีเอโกปาลาซิออสรูอันโอลิเวล่า อังเดรรามาโยนะครับรวมไปถึงฟาร์กเนอร์นะครับแบ็คขวาแกนหลักของทีมที่วันนี้ติดโทษแบนนะฮะ ขณะเดียวกันนะครับเฟลิกซ์ตอเรสแล้วก็โฮเซ่มาติเนสสองคนนี้นะครับยังไม่กลับมาจากการรับใช้ทีมชาติในช่วงเบรกหนนี้นะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ สี่ สาม สาม นะครับจะมีอูโกซูซ่ารับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยมาเทอูซินโยรานิเอเล่กุสตาโวเอนริเกและก็มาเทอุสไบดูนะครับแดนกลางครับส่งให้อเล็กซานตาน่าคุมเกมร่วมกันกับอังเดรการิโยและก็ชาลส์นะครับส่วนแดนบนครับก็จะมีริคาโดกาโร่นะครับประสานงานกับเมมฟิสเดอปายครับแล้วก็ตัวความหวังสูงสุดนะฮะจะอยู่ที่ยูริอันแบโตครับเจ้าของผลงานสิบประตูในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ ด้านเฟร์นันโดดินิสนะครับนายใหญ่ของครูเซโร่นะครับวันนี้จะไม่มีจอห์นดีเนนโดนะครับ รวมไปถึงคายโยจอร์ดกองหน้าแล้วก็มาทูสเปเรรานะครับที่ติดโทษแบนทั้งหมดเลยนะครับสามคนนี้คือนักเตะที่จะไม่สามารถช่วยทีมได้ในวันนี้นะครับ การจัดทัพในวันนี้ครับก็จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับจะมีอันเดอร์สันรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยวิลเลียมลูคัสบิยาบาชูอัลมาเซโลแล้วก็มาลอนนะครับแดนกลางส่งให้ลูคัสโรเมโรคุมเกมร่วมกันกับซูลูคัสซิลวาครับแนวรุกก็จะมีมาติอุสบีดาวนะครับมาติอุสเอนริเกอัลบาโรบาเรลนะครับแล้วก็ตัวความหวังสูงสุดวันนี้จะฝากเอาไว้ที่ลาวตาโรดิอาสครับล่าตะข่ายแทนที่ของคาโยจอชนั่นเองนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมา สี่สิบสี่ ครั้งครับเป็นกูเซโร่ที่ทำได้ดีกว่าครับจากการชนะไป สิบเก้า ครั้งเสมอ เจ็ด แล้วก็แพ้ไป สิบแปด เกมนะครับเกือบจะเป็นสถิติที่ดีกว่าแต่ก็ดีกว่าแบบไม่มากนะครับดีกว่าแบบบุดหวิดเลยนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับโครินเธียนกำลังเล่นด้วยความมั่นใจเลยครับแล้วก็เมื่อได้เฝ้ารังนี้ถือว่าเป็นอีกทีมที่แข็งแกร่งมากๆนะครับด้านคูเซโร่สภาพทีมแย่มากครับเฉพาะอย่างยิ่งการขาดหายไปของดาวซันโวอย่างเปเรดานี่ดูแล้วมีผลแน่ครับแถมแพ้เกมเยือนมาสองจากสามเกมหลังแบบนี้นะฮะมองว่าโครินเธียนนะครับจะสามารถเช็คบิลได้มากกว่าหนึ่งประตูอย่างแน่นอนครับคู่นี้ให้เชียร์ไปที่โครินเธียนครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ คู่ต่อมานะครับการเจอกันระหว่างอัตพาราเนนเซ่กับอัตโกยาเนนเซ่นะครับ ผลงานล่าสุดนะครับอัตพาราเนนเซ่เอาชนะอัตมิเนโรมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเป็นการหยุดสถิติแพ้รวดเอาไว้ที่สองเกมติดต่อกันครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับสิบสี่ของตารางซีรีเอบราซิลนะครับ ขณะที่อัตโกยาเนนเซ่นะครับล่าสุดเสมอกับบรากันติโนมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับสองเกมหลังเอ่อเก็บมาสี่คะแนนนะครับสามสิบสามนัดยี่สิบหกคะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับยี่สิบของตารางซีรีเอบราซิลนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่อัตพราเนนเซ่ของลุยส์กอนซาเลสนะครับวันนี้จะไม่มีไกเก้โรชานะครับแมสซันชูลิมาแล้วก็อากุสตินกานอบบิโอนะฮะที่มีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกายนะครับส่วนอีกคนหนึ่งที่จะเล่นไม่ได้วันนี้ก็คือกองหน้าอย่างปลาโบลนะครับติดโทษแบนแล้วครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ สี่ สาม สาม ครับก็จะมีทางด้านของไมเซลนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยเลโอนาร์โดโกดอยลูคัสเบเลซี่เตียโกเอเลโนแล้วก็ลูคัสเอ็ดกิเวลนะครับแดนกลางส่งให้นิเกานะครับประสานงานกับเฟเรปินโยแล้วก็เอริกนะฮะส่วนแนวรุกแดนบนครับก็จะมีโทมัสกูเอโยนะครับเล่นริมเส้นโคลฟากับเอเมซอนครับส่วนกองหน้าตัวเป้าฝากความหวังในการผลิตสกอร์เอาไว้ที่ชูริมานะครับเจ้าของผลงานเจ็ดประตูสองแอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ ด้านวากเนอร์มันชินี่ครับนายใหญ่ของอัตโกยาเนนเซ่วันนี้ก็จะไม่มีอันเจโลอาราออสนะฮะที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บครับขณะที่กอนซาโรเฟรตัสแล้วก็ราวนี่นะครับสองคนนี้ติดโทษแบนเล่นไม่ได้เช่นกันครับ การจัดทัพครับในระบบ สี่ สาม สาม จะมีโรนัลโดนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยบรูโน่ตูบาเราอาเดรียโนมาตินส์อาลิกซ์แล้วก็กิเยเม่โรมาโอนะครับ แดนกลางครับส่งให้ชายลอนคุมเกมร่วมกันกับโรนี่แล้วก็กาเบรียลบารายาสนะฮะส่วนแนวรุกครับก็จะมีอเลโคครูสครับประสานงานกับยานอูตาโดแล้วก็ตัวความหวังสูงสุดนะครับจะฝากเอาไว้ที่หลุยส์แฟร์นันโดครับเจ้าของผลงานแปดประตูในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้ สิบเจ็ด ครั้งนะครับก็เป็นอัตพาราเนนเซ่ที่ชนะไปได้ สิบสอง ครั้งนะครับเสมอกัน สี่ เกมแล้วก็แพ้ไปนัดเดียวนะครับโดยที่พาราเนนเซ่นะฮะไม่แพ้เลยนะครับใน สิบห้า นัดหลังที่เจอกับทางด้านของโกยาเนนเซ่ในทุกรายการนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับโกยาเนนเซ่ช่วงหลังถือว่าเล่นได้เหนียวแน่นทีเดียวนะครับแต่วันนี้สภาพทีมมีปัญหาเยอะครับแล้วก็สถิตินอกบ้านไม่ค่อยชัวร์ด้วยนะครับด้านพาราเนนเซ่เนี่ยนะฮะในรังร้อนแรงครับชนะสองจากสามเกมหลังแบบนี้เชื่อว่าจะสามารถเอาชนะไปได้ในที่สุดครับคู่นี้ให้เชียร์ไปที่พาราเนนเซ่กับเรทที่เป็นต่ออยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นั่นเองนะครับ คู่ต่อมานะครับเป็นการเจอกันระหว่างคริซิอูมาแล้วก็วิตอเรียนะครับ ผลงานล่าสุดของคริซิอูมาครับแพ้ให้กับครูเซโรมาหนึ่งประตูต่อสองนะครับเป็นการแพ้สองเกมติดต่อกันแล้วและไม่ชนะใครในสี่เกมหลังนะครับ สามสิบสามนัดเก็บมาสามสิบเจ็ดคะแนนครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับสิบหกของตารางซีรีเอบราซิลนะครับ ขณะที่วิตอเรียครับเกมล่าสุดก็แพ้มาเช่นกันครับเป็นการเสียท่าต่อโครินเธียนส์มาหนึ่งประตูต่อสองครับหยุดสถิติชนะรวดเอาไว้ที่สามนัดติดต่อกันนะครับสามสิบสามนัดสามสิบแปดคะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับสิบสามของตารางซีรีเอบราซิลนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่คริซิอูมาภายใต้การคุมทัพของคลาวดิโอเทนคาตินะฮะวันนี้จะไม่มีโจนาธานโรเบิร์ตครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บนะฮะแล้วก็มีผู้เล่นติดโทษแบนสองคนด้วยครับนั่นก็คือมิเกลทราโกแล้วก็วิลเคอร์อันเคลนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ สี่ สี่ สอง ก็จะมีกุสตาโวรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูนะครับเกมรับประกอบไปด้วยคราวดินโยโทเบียสฟิเกเรโดโรดริโกแล้วก็มาเซโรแฮเมสนะครับ แดนกลางครับส่งให้เฟลิเป้วิเซอูนะครับคุมเกมร่วมกันกับนิวตันนะครับแนวรุกแดนบนจะมีอัลลาโนมาติโอซินโยแล้วก็บาเรโตนะครับส่วนตัวความหวังสูงสุดในการผลิตสกอร์นะครับก็จะฝากเอาไว้ที่ ยานิกโบลาซี่นะครับอดีตผู้เล่นของคริสตัลพาเลซเอเวอร์ตันนะครับหลายๆทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับเจ้าของผลงานหกประตูกับอีกสี่แอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ ขยับไปดูกันที่วิตอเรียของเตียโกคาปินีนะครับก็จะไม่มีคาโยวินิซิอุสคามูตันโกแล้วก็ออสวาลโดนะครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับนอกจากนี้พวกเขาจะไม่มีเอเวอร์ราโดนะครับที่ติดโทษแบนด้วยนะฮะ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ สี่ สาม สาม ครับจะมีลูคัสอาคานโจนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยราอูกาเซเรสเนริสวากเนอร์เลโอนาโดแล้วก็ลูคัสเอสเตฟส์นะครับ แดนกลางครับส่งให้ริคาโดริวเลอร์นะครับเดินเกมร่วมกันกับมาติอูซินโยแล้วก็ฟิลิเป้มาชาโดนะครับโดยที่แนวรุกแดนบนนะฮะจะมีทางด้านของกุสตาโวซิลวาครับเล่นริมเส้นคนละฟากกับกาลอสเอดูอาโดนะฮะโดยที่ตัวความหวังสูงสุดในการผลิตสกอร์วันนี้ครับก็จะฝากเอาไว้ที่ทางด้านของอาเลลานโดรนะครับเจ้าของผลงาน สิบ ประตู สี่ แอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะฮะปะทะกันมา ยี่สิบสี่ ครั้งครับเป็นวิตอเรียที่ชนะไปได้ เก้า ครั้งครับเสมอกัน เจ็ด นัด แล้วก็แพ้ไป แปด เกมนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับคริซิอูมาผลงานไม่น่าประทับใจเลยครับไม่ชนะใครใน สี่ เกมหลังแบบนี้ดูแล้วเชียร์ลำบากครับด้านวิตอเรียอาจจะแพ้มาในเกมก่อนก็จริงครับแต่โดยรวมยังดูว่าแกร่งมากนะฮะแม้ต้องออกมาเยือนยังเชื่อว่าจะชนะได้ครับคู่นี้ให้เชียร์ที่วิตอเรียดีกว่าครับกับเรทที่เป็นรองอยู่ ศูนย์จุดสองห้า ด้วยนะครับ คู่ต่อมานะครับเป็นการเจอกันระหว่างเรดบูลบรากันติโนแล้วก็เซาเปาโลนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับบรากันติโนเสมอกับโกยาเนนเซ่มาศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับเท่ากับว่าตอนนี้สะกดคำว่าชนะไม่เป็นมาเก้านัดติดต่อกันเขาให้แล้วนะครับที่แย่ไปกว่านั้นนะครับคือในห้าเกมหลังเนี่ยนะฮะบรากันติโนยิงคู่ต่อสู้ไม่ได้เลยด้วยนะครับผ่านสามสิบสามนัดเก็บมาสามสิบหกคะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับสิบแปดของตารางซีรีเอบราซิลนะครับ ขณะที่เซาเปาโลนะครับเกมล่าสุดเอาชนะอัตพาราเนนเซ่มาสองประตูต่อหนึ่งนะครับเป็นการชนะนัดที่สามในรอบสี่เกมหลังแบบที่ไม่แพ้ใครครับสามสิบสามนัดห้าสิบเจ็ดคะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับหกของตารางซีรีเอบราซิลนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่ฟ r นันโดเซียบรานะครับวันนี้ขาดผู้เล่นสองคนครับเตียโก้บอบาสกับนาธานเมนเดสนะฮะที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บทั้งคู่ครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ สี่ สาม สาม ครับจะมีเคลตันรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยอันเดรียสอูตาโลเอดูอาโดซานโตสเปโดเอนริเก้แล้วก็จูนินโยคาปายซาบานะครับ แดนกลางครับส่งให้ชาซอนนะครับคุมเกมร่วมกันกับลูคัสเอวาเก ลิสตานะครับแล้วก็จอนจอนครับส่วนแนวรุกด้านบนจะมีวิตินโยครับเล่นริมเส้นคนละฟากกับลินคอนนะฮะส่วนตัวความหวังสูงสุดในวันนี้ครับจะฝากเอาไว้ที่เอดูอาโดซาชานะครับเจ้าของผลงานสี่ประตูสี่แอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันนะครับ ข้ามไปดูเซาเปาโลของหลุยส์ซูเบเดียนะฮะวันนี้จะไม่มีปาโบมายาจามาลลูอิสแล้วก็เวลลิงตันนะครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บทั้งหมดนะฮะส่วนนาเวลฟาราเรซี่แล้วก็ดาเมียนโบบาดิยาเนี่ยนะครับก็ยังไม่กลับมาจากการรับใช้ทีมชาติในช่วงเบรกหนนี้นะครับ ก็ทำให้การจัดทัพในระบบ สี่ ห้า หนึ่ง ครับวันนี้จะมีราฟาเอลรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับจะมีจอมเก่าราฟินยาประจำการแบ็คขวานะครับประสานงานกับรูอันเตรสโซดี้นะฮะโซบินโยแล้วก็มิเชลอาราโฮครับ ส่วนแดนกลางห้าคนครับประกอบไปด้วยลูคัสมูราลูเซียโนหลุยกุสตาโว มาโกสอันโตนิโอแล้วก็เอริกนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าจะฝากความหวังในการผลิตสกอร์เอาไว้ที่โจนาธานกาเยรี่ครับอดีตหัวหอกของเวสต์แฮมนะฮะเจ้าของผลงานแปดประตูกับอีกห้าแอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้สามสิบสองครั้งครับเป็นเซาเปาโลที่ชนะไปได้สิบห้านัดนะครับเสมอกันเจ็ดนัดแล้วก็แพ้ไปสิบเกมครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับบรากันติโนกำลังขาลงอย่างหนักครับไม่ชนะมาเก้าเกมแล้วนะฮะแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่เรียนให้ทราบครับว่ายิงไม่ได้ในห้าเกมหลังสุดด้วยครับส่วนทางกับเซาเปาโลที่กำลังผลงานดีนักเตะกำลังมั่นใจครับแถมมีทีเด็ดเต็มทีมไปหมดแบบนี้เชื่อว่าจะบุกชนะได้ครับคู่นี้เชียร์ไปที่เซาเปาโลเลยนะครับกับเรทเสมอเสมอนะครับ คู่ที่ห้านะครับเป็นการเจอกันระหว่างบาเอียกับทางด้านของพาลเมรัสนะครับ ผลงานล่าสุดของบาเอียนะครับแพ้ให้กับชูเวนตูเด้มาหนึ่งประตูต่อสองครับเป็นการแพ้มาสามเกมติดต่อกันแล้วนะครับแล้วก็แพ้สี่จากห้าเกมหลังแบบที่ชนะใครไม่เป็นอีกด้วยนะฮะสามสิบสามนัดสี่สิบหกคะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับแปดของตารางซีรีเอบราซิลนะครับ ขณะที่พาลเมรัสนะครับเกมล่าสุดเอาชนะเกรมิโอมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเป็นการเก็บชัยชนะนัดแรกในรอบสามเกมหลังนะครับสามสิบสามนัดหกสิบสี่คะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับสองหรือว่ารองจ่าฝูงของตารางซีรีเอบราซิลนั่นเองนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่บาเอียของโรเชริโอแชนี่นะครับวันนี้เนี่ยจะไม่มีเรเซนเดแล้วก็ บี เอล นะครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับไม่เพียงเท่านั้นครับพวกเขาจะไม่มีคานูที่ติดโทษแบนนะครับรวมไปถึงซานเตียโกอาริอัสและก็ลูเซียโนโรดริเกสนะครับที่ยังไม่กลับมาจากการรับใช้ทีมชาตินะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ สี่ สี่ สอง ครับก็จะมีมาโกสเฟริเป้รับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูนะครับเกมรับประกอบไปด้วยจิลแบโต กาเบรียลซาเวีย บิกตอร์กวยสตาลูเซียโนจูบานะครับ แดนกลางส่งให้คาวลี่ประสานงานกับเอเวอร์ตันริเบโรชองลูคัสแล้วก็คาโยอเล็กซานเดอร์นะครับส่วนแดนบนก็จะมีตาเซียโนครับประสานงานล่าตะข่ายกับเอวาราโดนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวความหวังสูงสุดของทีมนะครับหลังจากที่กดไปแล้วแปดประตูกับอีกสองแอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ ข้ามไปดูพาเมรัสของอาเบลเฟเรรานะครับวันนี้จะไม่มีคัวกินปีเกเรสนะฮะแล้วก็บรูโน่โรดิเกสที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บครับไม่เพียงเท่านั้นครับจะไม่มีเอสเตวาลไมกี้ริชาร์ดรีออสนะฮะที่ติดโทษแบนทั้งหมดเลยนะครับรวมไปถึงกุสตาโวโกเมสที่ยังไม่กลับมาจากทีมชาตินะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ สี่ สาม สาม ก็จะมีเวเวตอนรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยมากอสโรชามูริโร วิกตอร์เฮสแล้วก็คาโยเปาลิสตานะครับ แดนกลางส่งให้ราฟาเอลเบกานะครับคุมเกมกับเซราฟาเอลแล้วก็อานิบาลโมเรโนครับโดยที่แนวรุกจะมีเมาริซิโอเล่นริมเส้นโคลฟากับจอมเก่าอย่างเฟลิเป้อันเดอร์สันนะครับกองหน้าตัวเป้าครับฝากความหวังในการผลิตสกอร์เอาไว้ที่โฮเซ่โลเปสครับเจ้าของผลงาน สิบ ประตู สอง แอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมา ยี่สิบสี่ ครั้งของคู่นี้นะครับเป็นพาวเมรัสที่ทำได้ดีกว่าครับจากการชนะไปได้ สิบสอง เกมนะครับเสมอ เก้า นัดแล้วก็แพ้ไป สาม เกมนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้ครับบาเอียอาการน่าเป็นห่วงเลยทีเดียวครับหลังจากที่แพ้มา สี่ จาก ห้า เกมหลังเกมรับเสียง่ายแม้เกมรุกจะยิงพอได้ก็ตาม เจอกับพาเมรัสที่มีทีเด็ดเต็มทีมไปหมดครับดูแล้วเจ้าบ้านยังไงก็จะต้านไม่ไหวครับคู่นี้ให้เชียร์ที่พาเมรัสดีกว่าครับมีลุ้นบทชนะได้ครับเชียร์ไปเลยครับกับเรท ศูนย์จุดห้า นั่นเองนะครับ คู่ต่อมานะครับเป็นการเจอกันระหว่างกูยาบากับทางด้านของฟลาเมงโกนั่นเองนะครับ ผลงานล่าสุดของกูยาบาครับคือการเสมอกับโบตาโฟโกมาแบบไม่มีประตูนะครับเป็นการเสมอมาสองเกมติดต่อกันแล้วไม่ชนะในห้าเกมหลังแบบที่ยิงคู่ต่อสู้ไม่เป็นด้วยนะครับสามสิบสามนัดยี่สิบเก้าคะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับสิบเก้าหรือว่ารองบ๊วยของตารางซีรีเอบราซิลนะครับ ขณะที่ฟลาเมงโก้นะครับล่าสุดเสมอกับแอตเลติโกมิเนโรมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับเป็นการหยุดสถิติชนะรวดเอาไว้ที่สามเกมติดต่อกันนะฮะแต่ก็ไม่แพ้ใครมาเจ็ดนัดติดต่อกันเข้าให้แล้วนะครับสามสิบสามนัดห้าสิบเก้าคะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับสี่ของตารางซีรีเอบราซิลนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่เบร์นาโดฟรังโกครับนายใหญ่ของกูยาบานะฮะก็มีโอกาสที่จะได้เห็น line up เดิมจากเกมที่เจอกับ ทางด้านของโบตาโฟโกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ โดยที่ผู้เล่นบาดเจ็บนะครับก็จะมีอารันเอ็มเพอเรอร์ครับที่ยังเล่นไม่ได้นะครับ ในแผงมิดฟิลด์ครับแฟร์นันโดโซบราวนะครับที่ ได้ชดใช้โทษแบนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็จะกลับมาพร้อมให้ทีมใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับขณะที่กุสตาโวซาวเออร์นะครับที่เล่นไม่ได้ในเกมก่อนนะฮะเพราะว่าติดสัญญายืมตัวมาจากโบตาโฟโกเนี่ยนะครับก็จะกลับมาสู่ทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับมีโอกาสที่จะได้เป็นตัวจริงด้วยในวันนี้นะครับ ด้านบรูโน่ อาเวส และก็มาลอนนะครับจะลงสนามเป็นหัวใจสำคัญในแผงเกมรับ สี่ คนของทีมในวันนี้นะครับหลังจากที่ เเก็บคลีนชีทได้ถึง สี่ จาก หก เกมหลังสุดที่ลงสนามนะครับ ความหวังสูงสุดในการผลิตสกอร์วันนี้ครับจะฝากเอาไว้ที่อิซิโดรพิต้านะครับที่ยิงไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด ประตูจาก ห้าสิบแปด เกมทุกรายการในซีซั่นปัจจุบันนะครับโดยที่ เจ็ด ในนั้นนะฮะเกิดขึ้นในคัมเปโอนาโตบราซิเลโรซีเรเอนี่เองนะครับ ด้านเฟลิเป้ลุยส์นะครับนายใหญ่ของฟลาเมงโก้นะครับก็มีปัญหาตัวผู้เล่นอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับเพราะว่านิโคลัสเดราครูสนะครับเอเวอร์ตันมาเตียสวินยาลุยส์อาราโฮจอจานเดออาลาสกาเอตานะครับรวมไปถึงแนวรุกคนเก่งอย่างเปโดรนะครับยังคงมีอาการบาดเจ็บทั้งหมดนะฮะ ขณะเดียวกันนะครับเลโอออติสนะครับแคลซอนกอนซาโลพลาตาเอริกปูก้าแล้วก็กิเยโมวาเรราเนี่ยนะครับยังคงไม่กลับมาจากการรับใช้ทีมชาติในช่วงเบรกหนนี้นะครับ นั่นเท่ากับว่าคาร์ลอสอันการาสนะครับจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงในแผงมิดฟิลด์ร่วมกันกับเอเวอร์ตันอาราโฮนะครับในระบบ สาม สี่ สาม ครับในวันที่เดลาคูสแล้วก็เดออาลาสกาเอตารวมไปถึงปูก้านี่ไม่พร้อมช่วยทีมนะครับ การขาดหายไปของวาเลล่าวินยาเอ่อแล้วก็ออติสนะครับก็เท่ากับว่าจะมีดาวิดลุยส์ฟราบิซิโอบูโน่นะครับแล้วก็อเล็กซานโดรเนี่ยนะครับลงสนามร่วมกันในแผงเกมรับนะครับโดยทั้งสามคนนี้มีหมวกทีมชาติร่วมกันไปถึง เก้าสิบเก้า ใบก็ให้แล้วนะครับ ในแผงเกมรุกนะครับก็จะมีมิเชลกับมาโตสกอนคาเวสนะครับเล่นประสานงานร่วมกันครับโดยที่ความหวังสูงสุดนะฮะจะฝากเอาไว้ที่บรูโน่เอนริเก้ครับเจ้าของผลงาน ห้า ประตูในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมา เจ็ด ครั้งของคู่นี้นะครับก็เป็นฟลาเมงโกที่ทำได้ดีกว่าครับจากการชนะไปได้ สี่ นัดเสมอ สอง แล้วก็แพ้ไปเกมเดียวนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับฟลาเมงโกนี่เหนือกว่าในหลากหลายแง่มุมเลยครับทั้งฟอร์มการเล่นล่าสุดแล้วก็ความมั่นใจของนักเตะนะฮะแม้ว่าเกมที่แล้วจะหลุดเสมอมาแต่โดยรวมแล้วเนี่ยนะฮะยังเหนือกว่าครับทั้งผลงานแล้วก็คุณภาพผู้เล่นเชื่อว่าจะบุกชนะได้ชิวๆครับเชียร์ที่ฟลาเมงโกเลยนะครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นั่นเองนะครับ คู่สุดท้ายของเราในค่ำคืนนี้นะครับเป็นการเจอกันระหว่างเกรมิโอกับชูเวนตูเด้นั่นเองนะครับ ผลงานล่าสุดของเกรมิโอครับก็คือการแพ้ให้กับพราเมรัสมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับเป็นการแพ้นัดที่สามในรอบห้าเกมหลังนะครับสามสิบสามนัดสามสิบเก้าคะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับสิบสองของตารางซีรีเอบราซิลนะครับ ขณะที่ชูเวนตูเด้นะครับเกมล่าสุดเอาชนะบาเอียมาสองประตูต่อหนึ่งนะครับเป็นการหยุดสถิติแพ้รวดเอาไว้ที่สามเกมนะครับสามสิบสามนัดสามสิบเจ็ดคะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับสิบเจ็ดของตารางซีรีเอบราซิลนั่นเองนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับ เริ่มกันที่เกรมิโอของเรนาโตเกาโชนะครับก็วันนี้จะยังคงไม่สามารถใช้งานวอลเตอร์เคนนิมันนะครับแล้วก็กุสตาโวมาตินรวมไปถึงกุสตาโวนูเนสนะครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับ นั่นหมายความว่าโรดิโกเอลี่แล้วก็เชแมซอนนะฮะจะประสานงานร่วมกันในแผง back four กันอีกครั้งหนึ่งนะครับขณะที่โดดี้แล้วก็มาเทียสบียาซันตินะครับจะร่วมกันเดินเกมในแดนกลางในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ตัวความหวังสูงสุดในการผลิตสกอร์นะครับก็จะเป็นมาตินเบรดเวตเหมือนเดิมแล้วครับเจ้าของผลงาน หก ประตูในฤดูกาลปัจจุบันนะฮะโดยจะมีเยเฟซอนโซเตลโดเอดินิลซอนแล้วก็อเล็กซานเดอร์อาราเวนาเป็นคนคอยทำเกมสนับสนุนนั่นเองนะครับ ด้านชูเวนตูเด้ของนายใหญ่ฟาบิโอมาเทียสนะครับก็มีโอกาสที่จะไม่เปลี่ยนทีมจากนัดที่แล้วที่เจอกับบาเอียนะครับ แม้ว่ากาเบรียลตาเลียรี่นะครับที่ลงสนามมาเป็นสำรองแล้วก็ทำประตูตัดสินเกมได้ก็แล้วแต่นะครับ จิลเบโต้นะครับก็ คาดหวังว่าจะรักษาตำแหน่งใน สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงไว้ได้เหมือนเดิมนะครับหลังจากที่กดไปแล้ว สิบ ประตูในฤดูกาลปัจจุบันนะครับแต่ว่าตัวความหวังสูงสุดที่แท้จริงของทีมเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ลูคัสบาโบซ่านะฮะเจ้าของผลงาน สิบสอง ประตูในปีนี้นะครับแล้วก็เป็นคนที่ยิงประตูตีเสมอบาเอียในเกมก่อนด้วยนะครับโดยจะลงทำการในตำแหน่งปีกขวาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ของทีมนั่นเองนะครับ ในขณะที่ไคเก้มิดฟิลด์ของทีมเนี่ยนะครับมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับนั่นหมายความว่าโรนัลโดนะครับจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงต่อเนื่องร่วมกันกับแชสซอนในแดนกลางในตำแหน่งตัวเดินเกมนั่นเองนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมา ห้าสิบสาม ครั้งของคู่นี้นะครับก็เป็นเกรมิโอที่ชนะไปได้ ยี่สิบเก้า นัดนะครับเสมอกัน สิบสอง นัด แล้วก็แพ้ให้กับชูเวนตูเด้ไป สิบสอง เกมนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับชูเวนตูเด้มีปัญหาเรื่องเกมรับนะครับสี่เกมหลังนี้โดนคู่ต่อสู้หวดรวมกันไปถึง สิบสาม ประตูด้วยกันนะครับต้องมาเยือนเกรมิโอที่แก่งในลังมองว่าจะต้านไม่ไหวนะครับคู่นี้ให้เชียร์ที่เกรมิโอเลยนะครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นั่นเองนะครับ สรุปทีเด็ดประจำค่ำคืนนี้นะครับก็มองกันไปที่โครินเธียนส์นะครับอัตพาราเนนเซ่วิตอเรียเซาเปาโลพาลเมลัสฟลาเมงโกและเกรมิโอนะครับ ก่อนจากกันไปวันนี้ครับประชาสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะฮะที่ชื่นชอบกลุ่มของเราครับก็สามารถเข้ามาร่วมกันได้เลยครับกับ แอท เซียนหมีเก้าแปดนะฮะหรือว่าตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับมีของดีมานำเสนอกันแบบเพียบๆครับรวมไปถึงกิจกรรมทายผลฟุตบอลนะฮะทายคู่หลักของเราครับทีมไหนยิงก่อนทีมไหนชนะจบด้วยสกอร์เท่าไหร่ให้ทายลงในช่องคอมเมนต์นะครับถ้าทายถูกก็รับไปเลยครับเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ประจำฤดูกาลใหม่นี้นะครับใครที่สนใจก็คลิกกันเข้ามาได้เลยนะครับ